ครับก็เคสนี้หมอจะให้ดูเคส upper lip lift นะครับในกรณีที่คนไข้เริ่มมีอายุมากนะครับบริเวณตรงจมูกกับปากบนเนี่ยจะเริ่มยืดยาวปากจะงุ้มเข้าริมฝีปากจะเริ่มบางนะครับเวลายิ้มก็ยิ้มขึ้นไม่สุดนะครับเคสเหล่านี้นะครับมีปัญหาจริงๆที่เราจะต้องแก้ไขด้วยการทำ upper lip lift และการทำ upper lip lift ถึงแม้เราจะลงแผลค่อนข้างยาวแต่แผลก็จะแนบๆไปนะครับแนบๆแนบๆไปกับใต้ฐานจมูกนะครับส่วนสำหรับคนไข้อายุน้อยบางคนนะครับที่มีปัญหานะครับด้านโครงสร้างสัดส่วนใบหน้าที่ไม่เหมาะสมหมอก็จะพิจารณาทำให้บางเคสแต่ส่วนใหญ่ upper lip lift เนี่ยในคนไข้ที่อายุสัก สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ มีความจำเป็นที่จะต้องเริ่มทำแล้วนะครับเพื่อปรับสัดส่วนให้ดีนะครับอ่าเคสนี้นะครับผมคนไข้เนี่ยเริ่มมีอายุแล้วก็ปากงุ้มนะฮะปากงุ้มลงเคสนี้หมอตัดประมาณ ห้าจุดห้า มิลนะครับแล้วก็มีการลงด้านข้างเพื่อหุบปีกให้คนไข้ด้วยนะครับอันนี้หลังจากตัดชิ้นออกมาแล้วนะครับหมอวางเทียบให้ดูนะครับปากคนไข้ก็จะหนาขึ้นนะครับปากหนาขึ้นยกขึ้นนะครับนะฮะเวลาหมอลงแผลเนี่ยหมอตัดเสร็จนะครับก็จะมีการใน field เองเนี่ยเราก็จะลองขยับขึ้นมาดูว่าปากคนไข้ยกประมาณไหนนะครับถึงด้านข้างไหมนะฮะหรือว่ายกแค่ตรงกลางก็สวยแล้วหรือจำเป็นที่จะต้องมายกด้านข้างด้วยนะครับอันนี้หมอก็จับดูนะครับนะฮะชิ้นตรงนี้นะครับว่าลงแผลเสร็จนะฮะลงแผลเสร็จเราก็จะดูรู้แล้วครับว่าจะยกแค่ไหนนะครับอันนี้ดูสังเกตที่ริมฝีปากนะครับเดิมพอเราลองยกดูอ๋อปากคนไข้ก็เพเยอขึ้นระยะสวยนะครับอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการดู upper lip lift ในคนไข้นะครับซึ่งประโยชน์ที่จะได้แน่ๆคือสัดส่วนบริเวณนี้นะครับได้สัดส่วนที่ดีขึ้นปากเขาเรียกว่า anterior protrusion ก็คือมีการขยับยืดออกมานะครับจากปากม้วนในปากบุ๋มปากแก่นะครับก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับสำหรับเคส upper lip lift นะครับผม